สวัสดีครับผม สวัสดีคือเก่าแหละครับมื้อนี้ครับพ่อครับอ้ายนัสคือเก่านะครับ ผมมื้อนี้ก็ นัดกะ มาพาเขาครัวเขาครับ ด้านหลังก็เป็นในครัวเขาแล้วครับนี่ได้ไปไซนะครับนี่ ตอนในครัวไปเฮ็ดทั้งอย่างทั้งกินนี่นะครับ ผมมื้อนี้ นี่คิดอยากแล้วครับมื้อวันหยุดจังซี่ หาแต่แนวเฮ็ดแต่กินแล้วครับผม นะครับ มาเบิ่งว่าสิเฮ็ดเมนูหยังนะครับมื้อนี้ครับ นี่ครับผม วันนี้เป็นเมนูต้มปลานะครับ ผมต้มปลานิลตัวใหญ่นะครับตัวละโลกว่านะครับซื้อมาที่ตลาดนะครับผม มั่งครับ ตัวใหญ่ดีครับผม ตัวละโลกว่านะครับ เครื่องปรุงก็ไม่ยังไรครับนี่ ก็จะมีแค่ ข่ามีตะไคร้มีมะขามเปียกแล้วก็ ซุปก้อนนะครับซุปก้อนต้มยำนะครับ ผม เตรียมไว้นะครับ ผมว่าคือมะเขือเทศนะครับ นี่ก็สิมีแบบ ผงนัวน้ำปลาไอ้ หยังก็ เกลือนี่นะครับผมมีอย่างไรนะครับ ผมก็สิมีเอาไว้ ผงปรุงรสจะน้อยนะครับ ผมเพื่อมันบ่แซ่บนะครับ เนี่ยขาดไปเลยกะเพราหอมๆนี่นะครับใส่ นี่ครับอ๋อแต่ว่าผม เอาลูกโดดมานำอยู่ นะครับ ใส่ลูกโดดนำนะครับมานี่ นี่แหละใส่ลูกโดดนำ เพิ่มรสชาตินะครับผม นะครับมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันครับผมมื้อนี้ครับ นี่ครับผม ขั้นตอนแรกใส่นี่ครับเนี่ย ข่าตะไคร้กับมะขามเปียกกับหยังก็ซุปก้อนที่เราเตรียมไว้นี่ครับผมใส่ลงไปได้ครับผม ใส่ลงไปในหม้อก่อนครับผม นี่ละ นี่ เดี๋ยวผมไอ้มะเขือเทศนี่ ยังบ่ทันใส่นะครับ ผมใส่บัดสุดท้ายนะครับผม นะครับ แล้วก็สิปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับ ค่อยน้ำเดือดก่อนค่อยใส่ปลานะครับผม นี่ครับหม้อเดือดแล้วครับ หม้อเดือดเต็มที่แล้วครับ แล้วก็ใส่ปลานะครับนี่ ใส่ปลาที่เตรียมไว้ลงไปแล้วผม ตัวใหญ่เลยครับผมปลานิล นี่ สีสันสวยงามมากครับผมใส่ ซุปก้อนต้มยำนะครับ นี่ นี่ครับผม โอ้ยสามสี่ตอนพอดีเต็มหม้อครับตอนน้ำลายบ่ปะนี่ นะครับผม เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดอ๋อเดี๋ยวผมลืมครับผม ใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับนี่ตอนนี้เลย นี่ครับผม ใส่ลงไปทั้งกันเลยครับผม เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ครับผม น้ำเดือดแล้วครับผม ต่อไปครับมาปรุงเลยครับผมเนี่ย ปรุงตาม นะครับ ผงนัวก่อนนะครับนี่ ใส่เข้าไปครับผม โอ้ ลืมนะครับใส่แล้วแซ่บไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับนี่ ต่อไปครับใส่น้ำปลานะครับผม ผมปรุงมือเดียวนะครับนี่ กะเอาอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่มีผู้ใดจับกล้องให้นะครับผม นี่ ต่อไปใส่เกลือนิดนึงครับผม พอครับผมเพิ่มความนัว นะครับ นี่ อย่าง ใส่ผงปรุงรสนิดนึงครับผม นี่ใส่ลงไปครับ ต่อปลาสุกแล้วครับนี่ สิเป็นลูกโดดที่เตรียมไว้นะครับนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ มาครับ จะปิดไฟน้ำเดือดอีกนิดนึงนะครับ บ่ละเดี๋ยวผมใส่ใบกะเพราเลยดีกว่านะครับนี่ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ นี่ โอ้ยหอม หอมมากครับผมหอมใบกะเพราหอม นี่นะครับ เดี๋ยว ให้น้ำเดือดอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะมาชิม น้ำกันนะครับ โอ้นี่ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับนี่ <coughs> เกือบเต็มที่แล้วครับลูกโดดลงมาใส่เต็มลงไปแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมก็ซีมไปก่อนนะครับเนาะ ซีมไปก่อนนะครับ แซ่บมากครับตอนนี้ พอแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ แซ่บแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปครับ ตักใส่ถ้วยได้ครับบัดนี้ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมนี่ ต้มปลานิลนะครับนี่ หอมๆ นะครับ หอมเนื้อเปื่อยๆ เบิ่งก้างนะครับนี่ ก้างสิหลุดแล้วครับนี่ นะครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม สำหรับคลิปนี้ นะก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ